แรงมาก อะไรอะ เอ้า
อุ๊ยพี่บอยอย่าแกล้งดิ
อะไรอยู่ดีๆไลฟ์เลยเหรอ
ใช่
อะไรเนี่ย
เป็นไงบ้างอะ
ก็ อืม
เศร้าไหม
เศร้า
แต่เราไม่ต้องบอกว่าเราดูอะไรมา
โอเค
ใช่ไหม พี่เป็นไงเศร้าปะ
อืม เป็นไปได้
สุดๆเหรอ
ที่สุดที่ยิ่ง
มันเป็นยังไงนะทำมือแบบยังไงนะ หนังเรื่องฉลามมันเป็นไง ฟืบ อย่างเงี้ยเลยเหรอ อ่ะโอเคเข้าใจละ
ไป
พี่ค่ะ
บ๊ายบายครับทุกคน
ถามว่าดูอะไรกันภาพยนตร์
ใช่
พี่ยิน
อืม
เป็นยังไงบ้าง
น้ำตาจะไหล
จริงเหรอ มันเศร้าเนาะ
มันเศร้า
อิมแพกไหม
อิมแพคครบรส อดใจรอไม่ไหวเลย
ไอ แรงมาก ไปละ